สวัสดีครับท่านผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่ตลาดทุ่งเกวียนครับก็คือขากลับเนาะผมจะผ่านตลาดแม่ทาเนาะหรือคนพื้นที่เขาเรียก นี่ตลาดบ้านดอยแก้วครับผมเนาะ จะเป็น ที่ขายของฝากเหมือนกันครับของกิน ตามฤดูกาลนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูภาพและบรรยากาศกันครับผมก็อยู่ ติดกับถนนเส้นเดียวกันนะครับก็คือถนนหมายเลข11เนาะก็คือจะมุ่งหน้าเข้าสู่ลำพูนเชียงใหม่ครับผมเส้นนี้ครับผมเส้นที่ ตลาด ที่ผมมาเมื่อกี้เนาะตลาดดอยแก้วก็คือจะผ่าน ลำพูนผ่านตลาดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะเข้าลำปางเนาะแต่เส้นนี้ก็คือจะเข้าลำพูนครับผม ไปยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพและบรรยากาศเนาะว่าจะขายของประเภทไหนบ้างมีอะไรบ้างเนาะมีอะไรที่เป็นแปลกๆบ้างครับผมไป โอเคพอนี้ก็คือด้านหน้าครับก็คือเราสามารถจะจอดรถได้ครับบริเวณตรง ข้างถนนตรงนี้เนาะตรงข้างตลาดครับผม แต่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปแล้วกันเนาะ นี่ครับถนนหมายเลข11เนาะทางหลวงชนบทครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก บ่าย 3กว่าๆครับผม นี่ทางเข้านะ นี่ครับ แล้วส่วนแรกส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือน ขายของกินก่อนเนาะท่านผู้ชม ดูก่อน นี่ครับ ก็จะมีของกินตามฤดูกาลเลยนะท่านผู้ชมอาจจะมีเห็ดมีอะไรบ้างครับเนาะ นี่ครับ ราคาก็ตามป้ายแล้วครับผม จานละ20 3 จาน50ครับผมเห็ดนะ นี่ครับ เป็นตลาด ขายของป่านะครับท่านผู้ชมเนาะของกินจะเยอะหน่อยไม่เหมือนตลาด เมื่อกี้เนาะที่ผมพาท่านผู้ชมไปนะ ตลาดทุ่งเกวียนก็คือของกินของใช้นะแต่ตลาดนี้จะเน้นของกินมากกว่าท่านผู้ชม นี่ครับ ของกินตามฤดูกาลเนาะตามท้องถิ่นครับที่หาได้นะ นี่ครับ เห็ดหน่อไม้เนาะ นี่ครับ เนื้อไก่ก็มีครับ พงผักก็มีครับ นี่ครับมีหนูนานะครับท่านผู้ชมราคาไม่แพงครับ เนาะมีหนูนาให้ด้วยแบบนี้ นี่ครับ ผมเคยพาท่านผู้ชมมาครั้งหนึ่งครับนานแล้วคลิปก่อนนู้นนะครับ นี่เลยถือโอกาส ผ่านมาฝั่งนี้ก็เลยถ่ายภาพและบรรยากาศตลาดอีกแห่งหนึ่งเนาะเป็นซื้อของฝากเหมือนกันครับ ส่วนมากจะเป็นของกินนะอย่างที่เห็นนะครับประมาณนี้ เนี่ยเนื้อหมูป่านะ หมูป่าย่างมีครับประมาณนี้ นี่ครับ ก็คือหลังคา ก็จะเป็นสังกะสีเนาะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับก็คือ คลาสสิกไปแบบหนึ่งนะ นี่ครับ
น้องมันปล่อยได้หรอ
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ตลาดดอยแก้วนะ ของกินนี่ครับก็คือตามท้องถิ่นแล้วครับตามฤดูกาลเลย ท่านผู้ชมท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาซื้อเป็นของฝากไปทำกินในครัวเรือนได้ครับผม เนาะมีทั้งเห็ดมีทั้งหน่อไม้เนาะแมงดาก็มีครับท่านผู้ชม นี่ครับเนาะ ก็รวมๆก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นคลิปสั้นๆนะไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่ครับผม ประมาณนี้ครับ ความรวมๆครับ ก็คือ เราสามารถจะจอดรถได้นะบริเวณตรงข้างตลาดครับก็จะมี รถของพ่อค้าแม่ค้า หรือว่ารถของชาวบ้านทั่วไปที่มาจอดซื้อของนะตรงนี้นะ ทำได้ครับผม จะประมาณนี้ครับผม โอเคก็จบไปนะสำหรับการมาเดิน ชมมาเที่ยวตลาดดอยแก้วครับ ตลาดแม่ทาครับผมที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะก็จะประมาณนี้ ฝากช่องโอ กิ๊ฟ Channel ด้วยครับนะอีกสักช่องหนึ่งนะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมอีกครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็เป็นคลิปแนะนำนะ ตลาด ซื้อของฝากแล้วกันเนาะหรือเอาไว้ซื้อเป็นกับข้าวไว้ทำกินในครอบครัวก็ได้ครับหรือจะเป็นของฝากก็ได้นะ ก็อยู่ติดกับถนนใหญ่ครับเส้นที่จะเข้าสู่ลำพูนนะครับผมหมายเลข11นะ ก็ท่านผู้ชมผ่านมาผ่านมาก็ลองแวะดูแล้วกันครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับนะก็ฝากช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคุณและสวัสดีครับ